จิตตานุภาพ โดยท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิต วัดเทพศิรินทราวาส จิตตานุภาพ คืออานุภาพของจิต แบ่งเป็น3ประเภท คือจิตตานุภาพบังคับตนเอง จิตตานุภาพบังคับผู้อื่น จิตตานุภาพบังคับเคราะห์กรรม จิตตานุภาพบังคับตนเอง ก็คือตนของตนย่อมเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เหตุนี้จึงต้องหัดบังคับตนเอง ผู้อื่นถึงจะเป็นศัตรูก็ไม่เท่าตนเป็นศัตรูต่อตนของตนเอง ถ้ายังไม่สามารถบังคับตนของตนเองให้ดีได้แล้ว ก็อย่าหวังเลยว่าจะบังคับผู้อื่นให้ดีได้ จิตตานุภาพบังคับตนเองมี7ประการ คือบังคับความหลับและความตื่น การหัดนอนให้หลับสนิทเป็นกำลังสำคัญยิ่งนัก เหตุที่ทำให้นอนไม่หลับมี2ประการ คือ 1. ร่างกายไม่สบายพอ อาหารที่ย่อยยากก็เป็นเหตุให้ร่างกายไม่สบายพอ ควรจะนอนตะแคงข้างขวา ถ้านอนหงายก็ควรให้เอียงขวานิดหน่อย ถ้าต้องการพลิกก็ควรพลิกจากขวานิดหน่อย แล้วกลับตะแคงขวาตามเดิม นอนย่อมให้อวัยวะทุกส่วนพักผ่อน อย่าให้เกร็งตึง และไม่ควรตะแคงซ้าย 2. ความคิดฟุ้งซ่าน เวลานอน ถ้าจิตฟุ้งซ่าน ควรคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่อย่างเดียว ครั้นแล้วก็เลิกละ ไม่คิดสิ่งนั้น และไม่คิดอะไรอื่นต่อไปอีก กระทำใจให้หมดจดเหมือนน้ำที่ใสสะอาด ควรบังคับตัวให้ตื่นตรงตามเวลาที่ต้องการ ก่อนนอนต้องคิดให้แน่วแน่ สั่งตนเองให้ตื่นเวลาเท่านั้น เมื่อถึงเวลาก็จะตื่นได้เองตามความประสงค์ ต่อมาทำความคิดให้ปลอดโปร่ง ว่องไว ในเวลาตื่นขึ้น อย่าให้ซื่องซึม คือต้องเอาความคิดในเวลาตื่นเช้า ไปประสานติดต่อกับความคิดที่เราทิ้งไว้เมื่อวันวาน ก่อนที่จะนอนหลับ ก่อนนอนควรจดบันทึกกิจการที่เราจะต้องทำในวันรุ่งขึ้น ไว้ในกระดาษแผ่นหนึ่งเสมอ พอตื่นขึ้นมาก็หยิบดูเพื่อปลุกความคิดให้ตื่น เปลี่ยนแปลงความคิดได้ตามต้องการ คือเมื่อต้องการคิดอย่างใด ก็ให้คิดได้อย่างนั้น ทิ้งความคิดอื่นๆหมด และเมื่อไม่ต้องการคิดอีกต่อไป จะคิดเรื่องอื่น ก็ให้เปลี่ยนได้ทันที และทิ้งเรื่องเก่าโดยไม่เอาเข้ามาพัวพัน คือทำใจให้เป็นสมาธิ อยู่ที่กิจเฉพาะหน้า การเปลี่ยนความคิด เป็นเหตุให้ห้องสมอง มีเวลาพักชั่วคราว ทำให้สมองมีกำลังแข็งแรงขึ้น สงบใจได้ แม้เมื่อตกอยู่ในอันตราย หรือประสบทุกข์ อย่าให้เสียใจหมดสติสะดุ้ง ดิ้นรนจนสิ้นปัญญาแก้ไข เกิดความท้อถอย ไม่ทำอะไรต่อไป ความสงบไม่ตื่นเต้น เป็นเหตุให้เกิดปัญญาประกอบกิจให้สำเร็จได้สมหวัง เราจะแก้ไขเหตุร้ายที่เกิดขึ้นแก่เราได้ ก็มีทางจะทำอยู่สองขั้น คือขั้นแรก ต้องสงบใจมิให้ตื่นเต้น ต่อมา ต้องมีความมานะพยายาม วิธีสงบใจที่ดีที่สุด หายใจยาวและลึก เปลี่ยนนิสัยความเคยชินของตัว จากร้ายเข้ามาหาดี การขืนใจตัวเองชั่วขณะหนึ่ง อาจเป็นผลดีแก่ตัวเองตลอดชีวิต แต่การทำตามใจตัวขณะเดียว ก็อาจเป็นผลถึงการทำลายชีวิตของเราได้เหมือนกัน ตรวจตาตัวของตัวเป็นครั้งคราว โดยสม่ำเสมอ ให้ทราบว่า กำลังใจมั่นคงขึ้นหรือไม่ ฝ่ายกุศลเจริญขึ้นหรือไม่ ฝ่ายอกุศลลดน้อยเบาบางหมดสิ้นไปหรือไม่ ใจยังสะดุ้งดิ้นรนหวั่นไหวอยู่หรือไม่ ป้องกันรักษาตัว ด้วยจิตตานุภาพ การสะดุ้งตกใจหรือเสียใจ ความกลัวเป็นเหตุให้เกิดโรค และโรคกำเริบ และเป็นเหตุให้คนดีๆตายได้ คนไข้ถ้าใจดีหายเร็ว ความไม่กลัวตายรอดอันตรายได้มากกว่ากลัวตาย ความพยายาม และอดทน เป็นเหตุให้สำเร็จสมประสงค์ และต่อมาจิตตานุภาพบังคับผู้อื่น จิตตานุภาพอย่างอ่อน สามารถใช้สายตา น้ำเสียง และด้วยกระแสจิตประกอบคำพูด ซึ่งจะเป็นเครื่องจูงใจคนให้เชื่อฟัง ลักษณะไม่หวาดหวั่นครั่นคล้ามต่อใครๆนั้น ไม่ใช่ชีวิตหัวดื้อบึกบึน ซึ่งไม่นับว่าเป็นจิตตานุภาพ ต้องเป็นคนสุภาพสงบเสงี่ยม เคารพนบน้อมต่อบุคคลที่ควรเคารพ แต่ทว่า หัวใจของคนชนิดนั้น ไม่หวั่นไหวเกรงกลัวใคร และสามารถแสดงให้เห็นว่า ตัวเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ในโลก และเป็นมนุษย์ที่รู้จักคิด รู้จักพูด รู้จักทำ คนที่สามารถเป็นนายตนเอง ไม่ตกเป็นทาสของหัวใจคนอื่น และสามารถดึงดูดหัวใจคนเข้ามาเชื่อฟังเกรงกลัวนั้น ถ้าสังเกตให้ดีแล้ว จะเห็นได้ว่ามีลักษณะ4ประการ คือสายตาแข็ง มีอำนาจในตัว เสียงชัดแจ่มใส ท่าทางสงบเสงี่ยม และเป็นสง่า รู้จักวิธีชักจูงหัวใจคน ให้หันมาเข้าในคลองความคิดของตัว พยายามอ่านหนังสือหน้าหนึ่ง โดยไม่กระพริบตาเลย ทำให้สายตาแข็งได้ อ่านหนังสืออย่างช้าๆ ให้ชัดถ้อยคำทุกๆตัว และให้ได้ระยะเสมอกัน ทำให้เสียงชัดแจ่มใส เวลาพูด พยายามพูดให้เป็นจังหวะ อย่าให้ช้าบ้าง เร็วบ้าง และให้ชัดถ้อยชัดคำเสมอ ไม่ให้อ้อมแอม หรือกลืนคำเสียครึ่งหนึ่ง เป็นการฝึกหัดให้เสียงชัดเจนแจ่มใส บุคคลที่มีสง่า หรือคนที่บังคับร่างกาย ให้อยู่ในอำนาจหัวใจได้เสมอ มีท่าทางสงบเสงี่ยม เป็นสง่า ไม่แสดงอาการโกรธ เกลียด กลัว รัก ขมขื่น ตกใจ สะดุ้ง โศกเศร้า ให้ปรากฏ ไม่ทำอิริยาบถเคลื่อนไหวอันใดโดยไม่จำเป็น และโดยบอกความกำกับของใจ มีหน้าตาแจ่มใส อิริยาบถสงบเสงี่ยม เป็นสง่าทุกขณะ การเคลื่อนไหวทุกอย่าง ทำด้วยความหนักแน่นมั่นคง อย่าให้รวดเร็วจนเป็นการหลุกหลิก หรือพึงพาย จนเป็นการเย่อหยิ่ง หรืออ่อนเปียก จนเป็นการเกียจคร้าน ในเวลายืน ให้น้ำหนักตัวทวงอยู่ทั่วตัวเสมอ ไม่ให้ทวงแต่ส่วนใดส่วนหนึ่ง รู้จักใช้วิธีชักจูงหัวใจคน ให้หันเข้ามาในคลองความคิดของเรา วิธีป้องกันตัว ไม่ให้จิตตานุภาพของผู้อื่น บังคับเราได้ ให้ทำมโนคติให้เห็นประหนึ่งว่า กระแสดวงจิตของเรา แผ่ซ่านป้องกันอยู่รอบตัวเรา จิตตานุภาพของผู้อื่น ไม่สามารถจะเข้าถึงตัวเราได้ ให้ทำเวลาเข้านอนครั้งหนึ่ง และขณะที่อยู่ใกล้บุคคล ที่เราระแวงว่า เขาจะใช้จิตตานุภาพบังคับเรา จิตตานุภาพบังคับเคราะห์กรรม เครื่องมือที่จะชักนำเอาเคราะห์ดีเข้ามา คือความพยายามเข้มแข็ง ไม่ท้อถอยหนักแน่นระมัดระวัง เชื่อแน่ในความภาคเพียรบากบั่นของตัว มักจะเป็นคนเคราะห์ดีอยู่เสมอ และมีคุณสมบัติอย่างอื่นอีกคือ ความมุ่งหมาย และอย่าให้นึกถึงเคราะห์ร้าย ตั้งความมุ่งหมายถึงผลอันใดในชีวิตไว้เท่านั้น เพื่อให้ก้าวหน้ามุ่งตรงไปจนบรรลุสมประสงค์ ความมุ่งหมายจำต้องให้สูงไว้เสมอ เพื่อจะได้มีความพยายามอย่างสูงด้วย แต่การก้าวไปสู่ที่มุ่งหมายนั้น ต้องก้าวอย่างระมัดระวัง ไม่ก้าวให้ผิด ควรมีความปรารถนาให้สูงอยู่เสมอ แต่จะต้องระมัดระวังมิให้เดินพลาด การไม่ยอมแพ้เคราะห์ร้าย เป็นเหตุให้เคราะห์ร้ายพ่ายแพ้เองเมื่อประสบเคราะห์ คือจะต้องไม่ให้เสียใจ เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัว รวบรวมกำลังให้พรั่งพร้อม ตั้งความมุ่งหมายให้ดี และตกลงแน่ว่า จะมุ่งไปทางไหน ใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้น กุมสติให้มั่น อย่างไรก็ดี จะปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ทำการต่อสู้ดังกล่าวแล้วนั้น ไม่ได้เป็นอันขาด การต่อสู้กับเคราะห์ จะต้องสงบใจ ไม่ตื่นเต้น ไว้ใจตัว และเชื่อแน่ว่า เรามีจิตตานุภาพเป็นเครื่องมือรวมกำลังสติปัญญาของเรา ให้พรั่งพร้อม เช่นเดียวกับนายเรือ ที่ไม่รู้จักเสียใจ รวบรวมกำลังเรือและกำลังคน ให้บริบูรณ์ ต้องยึดที่หมายให้แน่น กล่าวคือ ระลึกถึงผลที่เราต้องการบรรลุนั้น ให้แน่วแน่ยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนนายเรือ ที่ตั้งเข็มทิศให้ตรง และให้รู้แน่ว่า ต้องการให้เรือบ่ายเบี่ยงไปทางไหน ใช้ความระมัดระวังให้มากยิ่งกว่า เมื่อก่อนจะเกิดเหตุร้ายอีกหลายเท่า และความวินิจฉัยที่ถูกต้อง ทำทางปฏิบัติของเรา เหมือนอย่างหางเสือเรือ ที่จะช่วยให้เรือบ่ายเบี่ยง ไปทางทิศที่ต้องการจะไป ไม่สามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้ ก็อย่าถอยหลัง ให้หยุดอยู่กับที่ ให้รู้สึกว่า เคราะห์นั้นทำให้เราดีขึ้น เป็นครูของเรา เป็นผู้เตือนเรา เป็นผู้ล่วงใจเรา อย่าเห็นว่าเคราะห์กรรมเป็นของเลว ไม่น่าปรารถนา ควรคิดว่า เป็นของดีที่ทำให้เราเข้มแข็งมั่นคงขึ้น ให้รู้สึกเสมอว่า เราเกิดมาเรียนทั้งเคราะห์ร้ายและเคราะห์ดี เคราะห์เป็นบทเรียนของเรา ที่จะทำให้เราแจ้งโลกแล้ว จะได้พ้นโลก ดังนี้ จะไม่รู้จักเคราะห์ร้ายเลยในชีวิต